สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ TrueMove H หลังจากฟังเคล็ดลับการเข้าไปลงทุนในเมียนมากันมาแล้วนะครับ ถึงช่วงนี้มีโอกาสของธุรกิจที่เหมาะกับการเข้าไปลงทุนเป็นอย่างยิ่ง แต่จะเป็นธุรกิจอะไรบ้าง ไปฟังจากปากนักธุรกิจที่เข้าไปเก็บเกี่ยวรายได้จากการเข้าไปลงทุน แล้วประสบความสำเร็จกันดีกว่าครับ
ถ้าดูจากพื้นที่ทั้งหมดของประเทศพม่า ถึงแม้ว่าเกษตรภาคเกษตรเนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะฮะ ดูพื้นที่เกษตรของพม่าแล้วจริงๆแล้วเพียงเขาใช้พื้นที่ไปแค่สัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประเทศของพื้นที่ทั้งหมดเองนะฮะในส่วนของภาคเกษตร ฉะนั้นในส่วนของการขยายเนี่ยนะฮะในภาคเกษตรเนี่ยยังมีโอกาสอีกค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะคราวนี้มาดูพืชหลักๆที่น่าสนใจในประเทศพม่า อันดับหนึ่งเนี่ยอันนี้เราเป็นที่รู้กันว่าเป็นข้าวแน่นอนนะครับ อันดับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกถั่วนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่สร้างรายได้ให้ประเทศพม่าค่อนข้างเยอะนะฮะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของยางอ่าฮะอ้อยหรือว่าจะเป็นทางปาล์มก็ตามนะครับ
ไอ้โชว์รูมรถเนี่ยนะ ที่ย่างกุ้งเนี่ยตอนนี้เยอะกว่ากรุงเทพแล้วเหลือเชื่อนะฮะ แล้วจริงๆด้วยเราไปดูเนี่ยเฮ้ยมุมนี้กำลังก่อสร้างเฮ้ยเดี๋ยวโชว์รถแล้วไปอีกเดือนหนึ่งเฮ้ยนี่ก่อกำลังก่อสร้างอยู่โชว์รูมรถแล้ว นะฮะ ก็คือตัวเนี้ยนะมันมันสะท้อนอะไรได้อย่างหนึ่งคือมันสะท้อนได้ว่าเฮ้ยคนพม่าเขามีกำลังซื้อไม่ใช่ไม่มี แต่ที่แล้วมา เขาไม่มีสินค้าจะซื้อมากกว่า
ทีแรกกับพี่เขาบอกกับผมว่าหาที่ให้เขาสักหมื่นเอเคอร์ มาปลูกปาล์ม บอกพี่ปลูกปาล์มแล้วกี่ปีได้ผลห้าปีเฮ้ยพี่ไปทำโรงงาน ซี พี โอ อย่าลงทุนเยอะ ไปถามทางก่อน ลงทุนโรงงานแบบไม่เต็มรูปแบบก่อนใช่ไหมครับ ไปถามทางก่อน มีปาล์มให้พี่ซื้ออยู่แล้ว แล้วระหว่างที่พี่ทำไปถ้าพี่มันแล้วพี่เอาเลยพี่ลุยเลยโรงงานเต็มรูปแบบ แล้วพี่ก็ไล่ซื้อลงสวนปาล์มไปชาวบ้านจะขายเยอะแยะ ระหว่างนั้นคุณก็ขอสัมปทานที่ไป แล้วก็เริ่มต้นปลูกของคุณไป เพื่อไว้ support ตัวเองกันเหนียวว่าในอนาคตซื้อไม่ได้ คุณสามารถเดินไปได้ทันทีเลยแต่แทนที่คุณจะเริ่มจากศูนย์ไปถึงสิบ ใช่ไหมครับแทนที่คุณจะเริ่มจากศูนย์ไปถึงสิบคุณเริ่มจากห้าไปถึงสิบแล้วคุณทำศูนย์ไปด้วย
เป็นไงล่ะครับเต็มอิ่มกับสาระครบถ้วนความรู้เรื่องการลงทุนในเมียนมาจริงๆนะครับ พัฒนาการของเมียนมาในวันนี้ต่างกับเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะครับ นักธุรกิจที่เข้าไปบุกเบิกการลงทุนในเมียนมาตั้งแต่ยังไม่มีนโยบายเปิดประเทศดังเช่นวันนี้ บางรายก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่หลายรายนะครับสามารถสร้างเม็ดเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำและขยายการลงทุนสู่ธุรกิจอื่นๆ ในฐานะผู้บุกเบิกที่ไปก่อนย่อมมีสิทธิ์รวยก่อนครับ
กับเมียนมานะครับโอกาสธุรกิจไม่เพียงแต่ว่าไปส่งออกไปที่เมืองหลวงของพม่าอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
แต่ความจริงเนี่ยโอกาสกับเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ตามพรมแดนที่ยาวไกลที่สุดของประเทศพม่าครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งพรมแดนตรงนั้นก็คือตั้งแต่เชียงรายลงมาจนกระทั่งถึงตัวระนอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกันแล้วก็สามารถทำธุรกิจหลากหลายอย่าง และผมเคยเห็นนะครับมีธุรกิจเมืองไทยไปตั้งอยู่ที่พรมแดนเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ใช่
เพื่อไปหาประโยชน์จากการที่ทำธุรกิจกับคนพม่าหรือกับเรื่องของใช้แรงงานพม่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
คือความจริงคนที่บริเวณชายแดนเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยมากกว่าเราในคนเมืองหลวงนะเพราะว่าเขาเหมือนกับบ้านเขาอยู่ตรงนั้น
ครับ อ๋อแน่นอนครับ
แล้วเขาก็จะเห็นช่องทางการค้าขาย
ใช่
เหมือนเราที่เราเคยไปเชียงของอะนะคะ
ครับ
ก็จะมีการได้เห็นว่าอะไรที่ควรจะทำในธุรกิจต่างๆ จะพาไปชมเมื่อไหร่คะ
ครับก็ประมาณเดือนสิงหาคมครับจะมีการเสวนาเรื่องเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ AEC ครั้งที่สองก็ขอรอทุกท่านติดตามได้เลยครับ
ค่ะ สงสัยต้องเปิดฮอลล์อะไรที่มันใหญ่กว่า หกร้อย แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าคนหลั่งไหลมากเลยนะคะ
<laughs> เต็มครับเต็ม
ค่ะในวันนี้ก็ได้รับสาระครบถ้วนนะคะ พบกับเราสองคนใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ